เนี่ยทวงมาพี่บอข้าได้จกเห็นข้าได้จอใส่แล้วเป็นจะเ็เหมือนยากไลยตัวก่อนฝ่ายังสีได้ถถมเฮ็้ทั่วมันกะจ้าๆกันเนาะพุดีสีกระมังเนาะต่อไปขวาน้ำนี่เขาก็ยังให้ไใส่แบบ สะดวกสบายฮะเนยมันมีแต่ว่าลายเบิ้งไม้ฮะเนี่ยลายเบิ้งไม้พอวทางสีเนี่ยเอาให้ทา้งลานเพื่นไลน์มาแล้วแต่ว่าความยาวนั่นสามเม็ดแปดชิพบ่ตัวนี้เนาะที่ว่าคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นนั่นเพิ่นว่าโบเผาให้ซื้อเครื่องให้ลายเบิ้งเนี่ยทางเบิ้งอาการน้องจ้อยพังเบิ้งอาการน้องจ้อยว่าคำว่าเราใครเน่เนาะคำว่าเราใครเน่เนี่ยจังอ่า บสถ์ล้ปายพุทธคำเรายังบมวกไข่นอกพังเมืองสามซีมือคำเรายังบมวกไข่แต่ให้เฮากับเจ้านะ่ะเอาลงไปออไปสวัสดีไปยิงออกสวัสดีเราไข่เนอกอะสบ,บายดีสบ,บายดีเนะาะพ่อแม่พี่น้องเบิสูดสุขสู่คนเนาะเบิรดสมองสุบอนมาจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึ่ง มาพบมาพ่อกับช่อง YouTube ของว้ายิงชายใจกันดอดอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยกับทีมงานลุงสร้างเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ากําลังดําเนินการปูกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะเฮือนน้องจ้อยเนาะพี่น้องอ่าแลก็เฮาตอนนี้ก็พังเบิ่งอาการของน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะงเบิ่งอาการของน้องจ้อยอยู่ว่าเฮาสิอันต่อข้างออกอ่าก่อข้างอะแต่ว่ายังบ่ได้คุยกับ นุ่งแก้วเทื่อนาพีนองเนาะว่าแต่ว่าต้องอนั่นก่อนพี่น้องเลยต้องเบิ่งก่อนเบิ่งอาการน้องจ้อยก่อนถ้าว่รนั่นน่ะเฮาสีไปเลเซอร์ไปยิ่งน่ะแต่ว่าเฮาสีมาว่าในเรื่องจุดที่ว่าจิตก,ก่อขางของนี้น้ำนุ่งแก้วตืมอีกเท่านึงนาพีนองเนาะว่ายังไม่ได้คุยรายละเอียดแบบชัดเจนนะพี่น้องเนาะคักแน่นะ อย่างไรก็มาเบิ่งมาชมร่วมกันพี่น้องเลยฝากน,นำเอฟซีขนะพี่น้องเนาะถ้าบ่ามีเอฟซีก็คือสิบ่มีมือนี่นะพี่น้องเลยอย่างไรก็กกมาเบิ่งมาชมกันเนาะอืพี่น้องเลยเนาะก็ะมาเบิ่งมาชมามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆคลิปพี่น้องเลยเนาะเอามาให้มา พี <mile> ่บอ่าเข้าได้จังอยากเห็ดเ่าได้คนใช้เราเป็นอยากเห็ดเหมือนยากเลยเนาะมืออื่นอยากเห็ดน้ำฝนเหรมืออื่นผนะมันนั่นอันนี้ยังคือว่ายังอยู่ในระหว่างการนั่นนั่นอยู่ได้นี่ระว่างดูอาการอยู่ได้ ไปเอกชลกลับค ul ืนเมืองกนเจ้าจังเจ้าชายเจ้าเพ้็บแล้งคืนเจ็บกลุงแก้วว่าเป็นน้่บาดเนาะลูกวันนี้เพิ่นวากินตรงคืนน่ยต้องเจ็บ้าโมเจ็บโมถือนทางเมืองกอน พังเบอร์ไปเอ็กซ์เทสเบอร์คืนก่อนอย่างนั้นหาก็ได้สามหมื่นใครเนี่ยแต่จะเห็นดังมูรึเไม่ได้แล้วเนาะ เกินี่ก็ได้แต่ถังนี่บ่บ่ซุบ่เต็มปิ๊กโอ้ยังหลายอยู่นําแ <laughs> Phụ cái thầy chân đớm này nào, nhàng, lên bay, lên ma nó, đùi mình nâng cái đớm mới gan đấy.

เน,น,นี่ยนี่มันยังออกนอกได้เพราะว่าประตูล็อกไว้เด็ดเลยหลอกมาได้ไไดมันออกมาได้ยามันบอต้องนั่นมันดอกมัน,นมาจากหน่อยอ่าโดดแดนไปแดนมาไปเหยียบโอ,อ้ย,อยอคิดเต๊อ À, nhiều Hai ເຮົາມັນແຖງມື້ອື Menschen, ່ນເຮົານັ້ນຜູ້ເຮົາດັງປູເຂົ້າໃນຮົງເນາະແຕ່ເຮົາຈະຍ່າງເຂົ້າໃນຮົງບໍ່ຍ່າງບໍ່ຍ່າງເຂົ້າຢຽບບໍ່ໄທາງດ เอาเนวตั้งไว้เรวยบยดนี้เฮ็ดๆเอาขวดน้ำนี่ไปตั้งไว้เมนเอาเนี่ยชายตั้งไว้ตามเองเส้นมาอกู่ไกลอเดิมนำมาดีๆเราเปเาบ้านพักันแล

จัาาบผักคันหนึ่งเลยเหนือ่อยแวเนอะบดมือเวียนได้ก,กันเนาะจบเลยใช่ลเลยจกเลองลุ่มปุ๊บเออง่ายไปพุน่นะบันนี้นนปเนาะจะขาดทิเบตพี่ใดมันเป็นแฮน,น่านนปเปน,เนาะดุดหนะแปลงไมโครแปลงคดีล็อกไมโครมันโดนเนาะ ก็ง่ายๆเลยบ่คือแน่อื่นได้ไมโครแคเดียวแม่บักเียวขาวที่ได้ลงได้ํานาบ่ไลงบ่สิลงลงลงเียเฮ็ดไดลงเฮ็ดัไดลงังมาใส่บ้านเอ้าเพิ่นก็เฮ็ดทางให้อยู่บ่แม่นบ่ทางเลยเข้าพันข้าเีํานาเนาะอือาเกันไดไ น้าคอยน้ามะเท่าคอยเหงเด็กแล้วน้าเพียงกังคาลามแต่ละปีมันมันก้านี่ปุได้อุ้มร้อยร้อยเอามันก้าร้อยทอดเนาะปีนก็มีกันเมียคอยจนให้ปีแล้วนี่ไปลามจอยปีงจับเราก็เขานี่บ้านไม่ใหญ่นะคำใสเข่าชูงนะสองเมตรก็เข่าคำผู้ใดเตี้ยนเนี่ยกอข้างตัวเองพุ่นน่ะหากี๋ยวนี้แล้วค่ะ ข้านั่นในใส่เขาเตี้ยแต่ว่าต้องลำเตวปีต้องลำไว้เห็ดไวลำไว้ย่านปีงเมื่อเจ้าแบชองย่านฮะอ้าวมันไปหารรก้านนั้นยุ่นบางกันเละใจ่ดไปเลยอยอไร้าเออยามนี่บริมีบ่ยาม,มนี่เนนีาน้ แมงยุนน่ะมียัได้ไดเลยมันด้วผมมิ้ตนนั่นมิ้ตนนั่นอ่ามิ้งแตนกโกงกบอย่างนบริมีบริยามแต่กาคือเห็นดอกคายกคายยุต่ว่าบุกยไเนี่ขคายนั่นตลาดนี่แค่ขอมได้ต่ ไม่ทราไม่ตรงหลาห้าราน้ใหญ่เนาะสะาจะไปคำคำมึงเตเคียวๆนะเขาเขาดิ่งเงาะนะทำมือเตเคียวๆนะเห็นเขาด้ยงอยู่มยงนนตอนนี้แค่ปีกระไามีแหงหลายแล้วอนแหงหลายนะปีน่ะาพอการตแางๆนึงชีวิตปวใช่จาบได้นเชิ ลงลงในวนลาดาบ่ดีแท้มาชื่อเวียดบ่มันชื่อไปเฮ็ดหยังอันซืไปเฮ็ดนั่นเลยดอกยางลุงเฮ็ดยาบ่เจ้าเฮ็ดนันไดเงบ่อือฮะูเป็นะงูเป็นนั่งนั่งสเด้อเมือนั่งแ่สนเด้นั่งนั่งกางอน ม่โทรศัพท์มาเด้ใครทอปุงใหญ่ไข่บานลายอะนะเอาเอาปีงมีจับเลยรแบนี้ค่ะเขาะเอาปิดครีมเอาอะไรเจ้ามาเปะะใส่ให้ปิงดูดบ่แมันก็เข้าไปแต่ยังมัน่อจะกนมานู้ด้อยู่ม่นบในโทรศัพท์โอ้ครัแ่งนบปงะันไมบเจะไปดองไปดองกินบ่กะมันเป็นชูมบัรต่างหากเลได้รู้บัดพวกสปาหนาเดืยดดาล่ก็เข้าไปกะ นอนแล้วแล้ก็เอามาเกลือเอ้าคุณเจ้าไปยองกินหน่อยมาลองไปพักก็ทำกับเสตแม่ผู้ว่านางยู่บ้านได้ระวังฮะลุงลองลองลองไล่เบิ่งพูนเบิ่งยุบเอาว่าคุยคุยงานแต่มันบ้าวอะไรไหลงบตัวนี้นะงบงบกระปูนเนี่ยจะลองไล่มันอยู่มันสีใสประมาณจักรสอบไนระหว่างเดือนของลุงจ้อย ตัวผู้ก็ะเบื้องนี่สหามันุอดืมขิดเลยคุยกับเพิเ่นดืมขิดมาจังหน่อยทีครับสนเรื่องเงินหนีเลินหนียังเดืออยู่สองสี่หกแปดเก้าเก้าศอบโตโตัวทันใะเกนเก้าศอบ ชาวสอบบ่จะพอปูกระเบื้องนี่บ่พอปูกระเบื้องออกมาพี่ก่อนก็ได้จัดออกทางพุ่นก็ได้มันง่ายออกทางคงเยี่ยมถูกโอ้ฟาโอ้มันง่ายเปิดออกทางพุ่นเนาะเออาคุยเออคุยงานคุยนั่นมาเทาดื่มตัวนี้ เรื่องคิดแชร์มาโตซื้อซื้อปูนนี่พี่น้องเนาะอยู่ห่มก็ได้อยู่ห่มเจอเส้นเด็มัวเนาะเด็กวินเนาะอ้อปลาเป็ดเโอ้งามเนาะวันนึงเราเปร่งไงคักแล้วบันนี้ให้ล่อเราล่อยู่ตรงตรงนี้ดิเนาะไม่ไม่ไปเลยเพราะทำไรยักษกันสองรถแต่อยู่นี่รถหนึ่ง ให้เขาไทย<า>ให้ครับมาสูงงามเลยแมนพอดีให้มันเป็นเดินในสูงเลยคือว่าเพื่อนน้องจ้อยนีนย่ในเรื่องอเรื่องหัวนะเขาหยุดแล้วในเรื่องหัวหยุดแลาวใบเขาสีโต้ค้างแล้เขาสีโต้างแล้วบันนี้เ,เลยอ่ามีแต่ว่าอยากให้ลุงไล่เบิ่งไม้เสาหน้าสีต้นเสาสีต้นเขาสั่งเป็นเทเลย นี the on ite, the ่แต่ว right. well, ่าอลไรไรพึ่งไม่เนี่ยเอาตัวนี้ก้อนนะพราะั้วนี้คาบมาเ็ดไปกะเอาเสาสี่ต้นนี้เนาะไหลเมนเมนเจ็ดชุดเลยชุดเลยเมนจะเพื่อมเม็ดโจรเพิ่มเม็ดโจรแต่เพราะคาบมาเชดทั่วแบบสมมติว่าเฮานั่นเฮาเพราะเฮาคิดเน่ไว้นะเฮาสิพุนหูเกล้านำพุนหูเกล้าน่ะพุนน้องเล็กพุนอ่าสิคุยกับเขาได้เขาเชื่อผุนนง ไล่ชำไล่เห็นนะตรงจดก่อนแล้วเนาะจดจดข้างในเมนเนี่ยว่าอย่ากให้เจ้าไล่เบื้องบนนั้นแบบตามเฮาคิดไปคร่าวๆบัดนี้เอ่อก็สิให้ไล่เบิ่งปูนแัดทางเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาบัดส่งมาแต่ตัวนี้นะบัดว่ายันว่าเฮาดึงเงินไปซื้อตัวซื้อปูนซื้อหยังบ่พอมันเฮาก็สิได้แจ้งเพิ่นจะมีปัญหนเมนแม่น ยัมันมีปัญหาอ่านำเงินกันเงินเงินเงินก็เอ็มเมทเอียดกับโบได้นะด้โอเคพอต้อนรับต้อนรับต้อนรับนะได้ปุ่นไหมาปุ่นเมทเมทแมทเงินมันคนละส่วนเพราะคือเอฟซีบางคนเพิ่นเพิ่นบบาข่าวใจนะเห็นเห็นเห็นคิดว่าเฮาเฮายาเห็ดทั่วเลยเห็ดเห็ดทั่วกับเรื่องของเห็ดทั่วบางคนเพิ่นกระมินมาเตือนอยู่แ so ต so ่ว่าแนวในเมื่อเฮาวางแผนมาเห็ดตัวนี้แหละตัวหัวนี่คือว่าโจไบก่อรว่ายังสีได้ถามเห็ดทั่วมันกะ เจาะกันเนาะพอดีสีกระมังเนาะนต่อไปกว่าหน้ามันนี่เขาก็ยัง,ไงไใ,ให้ไล่ไสแบบสะดวกสบายนะเะมันไล่แต่ถังหนึ่งเนาะถังหนึ่งหรือว่ากระบะปูนหนึ่งเนี่ยมันก็นอยากเบิดได้พี่เนาะอ่าข่าวว่าเปรียบเทียบไล่สตีอาไส้ครับของของ,ของน้องชะลาเนี่ยจะเอาลงอีกประมาณสิบเมตรหรือว่าสิบเมตรพุ่นเนี่ยพี่เนาะข่าวว่าเขาต้องคุยกับพวกนัินพวกเจาะว่าเสียมเขานี่มันลงไล่สัไส้หรือว่าเขาเขายืมเสียมมาใส่บ่อเนาะ บางคนกับลุ่นได้เยี่ยมจืมเสียมกันได้อันงเถียงของเพลินจะมีอยู่ประมาณ40เมตรห้าสิเมตรแบบนี้นะทางเชียงซีนะั่นมีแต่ว่าลายเบิ้งไม้ฮะนัน่นลายเบิ้งไม้พอวทางซีนะั่นเอาให้ทางลานเป็นลายมาแล้วแต่ว่าความยาวน,นวามมั่น3ามเมตรแปดสิบบ่ตัวนี้เนาะ3ามเมตรแปเอาให้ทางลานเป็นลายให้แล้วนั่น นีแๆๆ่แต่ว่าลายลายเบิ่งแต่ว่าอยังตามที่ว่าคุยกับผู้ใหญ่เพิยยพ่นนั่นเพิ่นว่าอา่บาบ่เผาให้ซื้อเครื่องให้ไล่เบิ่งแหี่พังเบิ่งอาการน้องจอเอิดพังเบิ่งอาการน้องจ้อยว่าคําว่าเราใครเน่เนาะคําว่าเราใครเน่แหี่จังโม่และปล่อยพุ้นคําเรายังบ่กไข่นาะพังเบิ่ง3-4มื้อคําเรายังบ่กไข่เน่ให้เฮากับเจ้าน่ะเอาลงไปเออไปสว่าน,นไปยิงองอก แต่ว่าเราค่ายเนกอะเมนชื่อเครื่องมาเห็ดตัวนี้เลยตัวตัว,ต,วตัวขางนี่เลยพอดีแหละอ่าคนงานกับจังสิได้มีงานเห็ดเพราอันนั้นในส่วนนี้ะนะว,ว่ามันยังสีเพอพ็นผอปูนนี่นะไรมันกรบปพอ่อยู่แล้วนี่เนาะอะ <Yeah. S 1> ไรกรบปพอ่อ,อยู่แล้วว่าอนั้นปูทำนั่งกับไส้มืออื่นนี่อ,อยากเบิร์ตไปจังเนาะ ใส่มือนีอ,อยางเบิดได้นี่สี่บกขันซ้ายนี่ซ้ายนี่ยังมีรุ่นยู่ยทายเนาะยังขวายู่เมนซ้ายนี่ยังมีรุ่นแต่ว่าถ้าเฮาสีเทพื้นโตที่เฮาก็ออกมานี่เนย,ยเมน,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 นต้องได้ซื้อเนาะโดยอ่าต้องได้ซื้อทางซ้ายทางเฮาสีได้อันาานั่นนะพี่น้องไงตรงในซื้อทางซ้ายทางเฮอันไหนเข้ามาอันนั้นมีแต่ว่าพังเบิงอ่าอีกมีแต่ว่าลายไม้เบิงก้อนเนี่ย ทางเบิอ้องหยจักมือจักไรลายคำา่าเราใครแน่แต่นี่ก็คือว่าใครได้คือว่อาอยากเห็ดหนามูเลย,นยเนาะคือว่าใครอย่อาบอกอยากเห็ดเบี้ยน้นามูเลยเด็คำคำมานั่นกับเฮาจังจะได้ชื่อไมมชื่อ,อยังเคามาเริ่มเลยน,น,เน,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 งงนะกูโก้ไหมกูยังกเห็ดไปลายน้ำหมู่อันี้เนี่ยพี่น้องเนาะกเัาเมื่อวานนี้กัได้บอกน้องจ้อยไปแล้วว่าบริเรวณทั่วยูเทิทั่วแต่ว่ายังไม่รวมกับลุงแก้ว มันคำในมันเบาเยี่ยงยกับามือแต่เว้นในพี่น้องมาเรีอยู่คำคือเก่าเมนเมนอย่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ไม่รู้โดยลายสิงลายยางลายสิ่งลายยางคือว่าเนี่ยแต่ว่าพวกสังกะสีนะเขาให้ยทางล้านลายออกมาได้ลายไม้ลายไม้ไว้แล้วลายไม้เนีย จ้าเจ้าเจ้าลองไล่เบิ่งยิกว่ามันสิจัะแพนกันแน่เพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้บวกตัวนี้เข้าได้มืนึนเ mm. ราบ่ได้บวกตัวมันเดือนนี่เพราะว่าเฮาเอาซ้ำตัวเก่านี่ได้เนาะน mm. ะเอาซ้ำตัวที่มันเดือยเพนนึงนี่ใส่เพราะว่ามันเฮาสิาปลาว้ก็เฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังอยู่แล้ยวสังกะสีมันก็นสีเดียวกันโ mm. อเคเนาะลุงเนาะเออเหตุเบียดเหตุงานคือเก่าพี่เราเนาะ สีเสาสีต้นก็นเริ่มจากต้นนั่นพุ่นนะมาใส่ต้นนี้นะเมนคือเ่ไมจรเมนเมรเมเปนไม่ไมออมมจรลายไม้ขาวมัยังแต่ว่าพวกดินก็ท <c oughs> ำามาวา,า,มมาว่างมยังยกเขามั่งเมมั่ยังอกอกเขามาจากไหอนอันถดพิ่นมาอ่า ชุกน้ำไม้ห้ยกระไรยีย่หรอบอกเพิ่นเนุ่งนอนมั่เป็นไม้เนี่ยเป็นมังหย้ยเป็นชุกมองมาน้ำไม้มาใส่แถวนี้กระไรยี่หรอคือสีนั้นได้ยี่หรอกเพื่อนองเง้ยแต่บอกเพิ่นดูดคันน้ำหนีเมื่อนั้นเป็นยังเงียดหนะัวโดนเนาะ <laughs> บอกง่ายอยูอ่โอเคพี่นองงนะ้องเง้ยเนาะประมาณนี้พี่น้อง,งนะอเงี้ยเนาะคือว่า คาคือกันเอาก็ออกมาเนาะลุงเนาะมันจังสีบอะไรแดดจังสีบอะไรชงข้างนั้นเนาะครับแล้วเกาะมาใส่เส็นดีุ๊พฤิลาครับเมนไปตอนแรงใช่ไหมนี่ตอนแรงที่แถวแถวระเบียงนั่งทางหน้าบ้านเนี่ยโมีบมังนั่งเนาะาแดดมันชงเอกมาก็ดังพื้นดังไฟอยู่นอกก็ได้เมนงต่างเต่าคนกับโบบุตรเชียนเมนนะฮะเคยสีบ่อให้เอาเขาไปจุอยู่ในเฮือนเนาะให้เป็นจุอยู่นอกเพื่อแดดโตไปเพราะว่าอันนั้น เขาหลังพื้นหลังพไฟชวนลายแถวนี้เขาเจ้ามีแต่ใช้พื้นเนาะเขาบอได้ค่อยจุทานทำท่านนี่มันสิบหกเฮงมาได้เขาบุรีมีจิตการเห็ดอย่างนะเนาะมันก็ซื้อท่านกูมูก็สอบมึงเช่าหาพันสามสิบพันแลยวเออมันแพงเนาะแพงประหยัดเงินไว้ซื้อคือเกลือปิงนัวเมนเมนเมนเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่หาเงินก็ยากยากหน่อยหนึ่งเมนเทเบิดนันชุดนี้ก็จักที ่ไปไล่ไปตกเพชรอยู่ทางหมู่บ้านนะอีกเนาะลุงเนาะทั้งบึงนะพี่น้องเลยเนาะเบึงไปอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้รักผู้ใหญ่แล้วก็กับผู้เจ้าของผู้ชื่ได้รับโชคผู้ต่อไปอีกพี่น้องกัยเนาะว่านั่นกันถึงช่วงงานลายนี่ก็จนฮับบ่ทันพุ่นได้บ่ดุถึงช่วงลายนี่ก็เนาะช่วงงานลายนี่ก็จนฮับบ่ทันพุ่นเนี่ย แต่เพืองนองไม้นี่แต่เพิ่นยังไม่ได้มีโครงการอะไรที่นั่นสิยังมีแต่บ้านหูู้แต่ห้องน้ำหู้แต่ห้องน้ำครับมันเราทำให้เป้นมาใส่บางบันไดนี้โอ้หึหึนะครับจบจากตัวนั้นแล้วนี่ไม่ลงมาห้องน้ำบ่โอ้เออเน่ยเนาะมันแบบว่า ห้องน้ำกับคำว่าง,งานแบบมาแบบห้องนามมา้ำมันยังเอามายัางได้กับไม่ยังไม่ได้มีได้บ่ไมห้องน้ำยังเอาไม่ทำเพื่อนเราตะกี้ได้ใช่ไมมเราโม่เรา,เ,รา,เ,ราเปล่งเปล่งซานเปล่งเงินอะไรเด้อโอ้เปลงซาเนเปล่งเพื่อนเราโม,ม่ไปเราแล้วโอ้มีแต่เอามาแต่ทอ่อกับเสาซื่อเนาะนแต่ท่อกับเสาโอ้ไม่้องน้ำเราไม่ได้สร้างน้ำกันได้บ่ใช่ยังไม่ได้สร้างตัวนั้นไม่ัวนั้นเก๋มาไปสมไม่สมเส้นเงินเราพอแล้วพอแล้วเจ้าพอได้แนะน้ำเพื่อนบ่ตุสิด ไม่ไม่ผมเกมเกมสั่งมาพ่อพ่อไม่เป็นเนี่ยแหละเออแบคือว่าบาอยากมาชกมผินบุมีไปเป๊ะโอ้เเป็นเอาจะเอาเป็นไม่เปลือยมาให้การพระท่านรมดูสิเปืือยเอาเอาเป็นยังเป็นมันทาสีเนาะทาสีละบ้านเออมันจะเป็นยังทาสีมันจะซอยมาเมื่อวันบวอยู่สัาหำนันโมแตกลายชวนลายไม่เปลือยมันอยากเติบเลย เตะไม่เปื่ยอยเป็นรูเรียบเลเวลาถึง่มเลยมันอยางหยาดิผ่าไม่เป็นใช่แตมันเป็นภายในเออมันอยู่ในพุ้นเนาะนี่นห,นออหัวขั้นใดื่อฮะรองลมเบงก็เพ่อนดิเราปับเราอย่างเนี้ยมันกะนั่นไหน,น,น,นมีเตียงจักอันมานั่ง,นงอยู่กลางนี่กรคักล้บัดแต่บอนั่นก็นยังต่ำเด้บางนี่นะคานบางนิน เม็นเตะนี่แต่แต่ว่ามันเป็นคานต่ำมาชื่อเล่นี่คานแบบคานต่ำแบบเขาเขาเทขึ้นเลยเห็นไหมันเลยนั่นคำว่าฮอกกอออินบ็อกนี่แตกมุนอันนี้มันเป็นคานใหญ่เขาเทขึ้นไาซี่เลยอันนี้หนึ่งเนาะเนาะนี่คืนะนี่นี่ทอานั่มันเป็นคานใหญ่ชื่อเล่นี่ทำคานแบบฮอกกออขึ้นเลยนี่โอ้ยพอแห้งว่ะ ีนองอทไ,ออได้ทุกเทไหมเดี๋ยวน่ะมันเป็นคานสูงเขาก,กอ่อิดบอกมันทำไม่ได้เล้าแล้วมันอยากเล้าลเ,เ <c oughs> ลยเฮ็ดเฮงเนาะมีแต่ประมาณนี้แหละกินออกกินนิดประมาณนี้ใจขอจบคลิปลงก่อนเดินทางกลับก่อนปล่อยสบายชองมือเลยกินยาอยู่ บูนเข้ามาอีกพี่น้องเนาะไปเชิญแจ้งเป็นไปอ่าอ่าบริแจ้งเรื่องเรื่องนี้ไปนะมึนโอเคพี่น้องเนาะนี่ประมาณนี้แหละพอปิดภาพกันได้ก็ต้งกับขอตรวจก็ไปอะไรอาสิกับก่อนเด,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 ด้อุงเด้อแบบนี้เด้ออ่าอ่าสบายดีพี่น้องเนาะนี่ก็สิดำนาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอย่างไดก็อยู่ดีมีเฮงบัจจุทุจูคนเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัจจุทุกคนเนาะ